หลวงปู่ที่ที่เจ้าอาวาสท่านพลนแม่คดีเจ้าอาวาสวัจันทิมาอับเพลนรวบรวมทิพย์ท่านหลงปูเชน่งหูรัตสามร้อยบาทคดีกับเพื่อนจับมอไปทั้งพระรรมกายเลี้ยวอากพคอนุโมทนาสารุนั่มอามอมเกิร์นอนุโมทนาสาธุนั่มท่านหลวงปู่ที่ตุยจิโน่ตัวนัานใจยากขหงคนแต่ใจยากไม่เพท่านผ อ่าลอกีอ่าลกอออะขนาดของเต้าเอื้อลอกีบัดลกูอ่พี่น้องคมเมอเดออ่มอมกับลูกมานเดอรอม ใช่แล้วแม่ซานใสเออเช้าเขาตะโอนมาถใายเป็นคนประเทตก็มีตัวน้องซอยใส่แต่แก่พ่อควยตะือนมากสองเกลือ เราปวดด้วยไฟหอนผมผมแรผมยุ่งเจ้ากับไปหามันให้เจ้าเด็เขาเดเจ้าคนก็เกี่ยมเลยบ้กลางหลัคนด้วยสามสอ่ามสองนึ่ามสองหนึ่งสามสองหนึ่งสามสองห่ามสองหนึ่งสนึ่งามองหนึ่งามสอหามสองหนึ่งสามสองหนึ่งสม่งสาองหนามสอามสองหนนึ่งสม่ อ๋อห่องก๊อปปี้นี่แต่ย่ายห่วงไปไปไปหนวกกับคนจวนถ้าตัดเป็นอย่างเดียวจะได้หุ้น

อ่าเ่คอแพนมาแน่วเพราะว่ามหาเนี่ยาจริงๆนะเราใจันบ้ออ่าลเ่าอแน่ว่วนๆนทางเช่เราองหน้าสมหน้าเรอกนอาเ้ารรู้กันดีๆจะไมหาเขาไปอัดเพื่อนๆไป

พอเหมเาะนดแหลกแสบช่างคณะกราามรมการเพ่จะบริหารงานต่อไปให้มันสำเร็จรูปออกไปไน้งานดีครับจะกําลังมากกรลังมากอาี่น้องข้าวพม่ารวมครับอาชีน้องขาวม่าไทยมหาเร่าพิษนุไทเข้าวพม่าอาทิาามาาแมนน่บางขนเขาไปหันทำร่วมกัน มารได้ท no ี ơi, ừ Leah, ừ. ่นอนได้เมื่อไม่หงทต่นอนต่นอเื่อหันตว้วม่นน่อยค่ะมาด้วยหน่นใจเออที่รางกาสท่าื้สามารถหันนะสามารเอ่อมองกัามาเออพวกน่น่อเออน่งลง

หนึ่งอหนอหนึหน่อหนอหนึ่ง่งนอหนึ่งสอหนึองหนหนับงงหนึ่งหนองนหนึ่งสองหนึ่งสออนนอง่อออนอนอ่

จัาหวัดมหาล้องอจตนามเพื่อนขับด้คะแนดีเสด็จพระพุทธองหลวงพ่อพระปูมิโมกตึ้วาเราับะนเพื่อนขับขึ้นมาก็การ ขอขอบคุณขอบคุณคุณแม่น,น,น้อยเอามั่นใจในของคุณแม่น,น,น้อยอ่ามาอีกแล้วอขอขอบคุณขอบคุณเด้อคุณแม่น,น,น้อยและการร่วมภาคไท